ที่ห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการหารือพิจารณาการจัดน้ำเขื่อนปากมูล หลังจากอำเภอพิบูลมังสาหาร มีหนังสือขอความอนุเคราะห์ให้เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล เพื่อลดระดับน้ำให้เห็นโขดหินบริเวณแก่งสะพือ ซึ่งปัจจุบันเขื่อนปากมูลได้รักษาระดับน้ำหน้าเขื่อนให้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยที่ประชุมได้พิจารณาถึงแนวทางการลดระดับน้ำจนเห็นโขดหินบริเวณแก่งสะพือจะต้องลดระดับลงเหลือ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง และยกระดับน้ำขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง และมีมติไม่เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปา และการใช้น้ำในเขตจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมทั้งให้ทางอำเภอได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการบริเวณแก่งสะพือ และพิจารณาหาแนวทางใหม่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอพิบูลมังสาหารต่อไป
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในอาศัยลุ่มน้ำมูลในบริเวณ
ตอนตอนเปิด
แล้วแล้ว
พอเขารอ
อ่า